พัดลมไอเย็นคืออะไร พัดลมไอเย็นจะเป็นพัดลมที่มีช่องเก็บกักความเย็นหรือเป็นถังน้ำที่เก็บความเย็นเป็นน้ำแข็งหรือ cooling pack ที่สามารถใช้แทนความเย็นได้ หลักการทำงานของพัดลมไอเย็นหลักๆก็คือ ปั๊มจะดูดน้ำผ่านแผงรังผึ้ง โดยอาจจะมีมอเตอร์ใบพัดดึงพัดลมที่มันเป็นลมเย็นผ่านแผงรังผึ้งออกมาทำให้อากาศที่ออกมาสดชื่นและเย็นขึ้น พัดลมไอเย็นสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก และยังมีฟังก์ชันในการใช้งานได้ง่ายสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นโหมดทำความเย็น โหมดลดความชื้น หรือโหมดการทำงานในโหมดของกลางคืน ไม่ว่าจะทำให้ตอนที่คุณลูกค้านอนหลับพักผ่อนอยู่ จะไม่มีเสียงรบกวนขณะนอน วิธีการดูแลรักษาของตัวพัดลมไอเย็นก็จะค่อนข้างง่าย ถอดแผงรังผึ้งออกมาล้างทำความสะอาด โดยการล้างทำความสะอาดนั้น จะเป็นการล้างผ่านน้ำเท่านั้น สอง การล้างทำความสะอาดถังสามารถถอดถังล้างทำความสะอาดได้ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ Thaimart ทุกสาขานะคะ